กรมชลประทานได้เดินหน้าพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร รวมถึงป้องกันปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นแผนที่ก่อให้เกิดประโยชน์ในระยะยาวและอย่างยั่งยืน ส่งผลดีนับแสนไร่ต่อพื้นที่ 4 อำเภอของจังหวัดเชียงราย ประกอบด้วยพื้นที่อำเภอพาน อำเภอแม่จัน อำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอเชียงแสน ซึ่งเป็นพื้นที่เหนือสุดในแดนสยามประเทศไทย ในเขตดูแลของสำนักงานชลประทานที่ 2 โดยเป็นหน่วยงานสังกัดกรมชลประทาน ดูแลพื้นที่จังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา และน่าน โดยเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีและคณะ ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำ เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค โดยมีนายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายนพดล น้อยไพโรจน์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 2 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ และรายงานสรุปการบริหารจัดการน้ำ และการพัฒนาแหล่งน้ำ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทานตะวัน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย กรมชลประทานได้วางแผนเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อกระจายน้ำให้เข้าถึงประชาชนได้ทั่วทุกพื้นที่ บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำไปแล้วกว่า 57 โครงการ สามารถกักเก็บน้ำได้รวม 13 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ชลประทานกว่า 120,000 ไร่ มีพื้นที่รับประโยชน์รวมกว่า 50,000 ไร่ และในอนาคตยังวางแผนเพิ่มเติมอีก 86 โครงการ อาทิการปรับปรุงระบบส่งน้ำ การก่อสร้างฝายทดน้ำ สถานีสูบน้ำ ประตูระบายน้ำ ซึ่งหากแล้วเสร็จทุกโครงการจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำได้ดียิ่งขึ้น โดยสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้อีกกว่า 27,000 ไร่ มีพื้นที่รับประโยชน์เพิ่มขึ้นอีก 12,500 ไร่ นอกจากนี้ยังมีแผนการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบส่งน้ำเชียงแสน บ้านห้วยเกียง ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน ซึ่งจะเป็นระบบชลประทานที่จะแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำไม่เพียงพอ โดยโครงการดังกล่าวปัจจุบันอยู่ระหว่างขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ทั้งนี้หากดำเนินงานแล้วเสร็จ จะช่วยบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งได้ 5,246 ครัวเรือน และสามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่เกษตรกรรมได้อีกกว่า 2,000 ไร่ อีกทั้งยังช่วยแก้ไขปัญหาน้ำในคูเมืองโบราณเชียงแสน และส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวได้อีกทางหนึ่งด้วย และเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางมายังบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติป่าตึง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอแม่จันและอำเภอแม่ฟ้าหลวง โดยมีนายธนพลสงวนตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 2 และผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ และบรรยายสรุปการดำเนินงาน ซึ่งกรมชลประทานมีแผนพัฒนาแหล่งน้ำ 3 โครงการ ได้แก่โครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำบ้านสามัคคีใหม่ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง ความจุประมาณ 51 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ 79,000 ไร่ สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในฤดูฝนได้กว่า 67,000 ไร่ และฤดูแล้งได้ประมาณ 48,000 ไร่ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แสลม บ้านห้วยสารใหม่ ตำบลแม่สลองใน อำเภอแม่ฟ้าหลวง ความจุกักเก็บประมาณ 20 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ 57,000 ไร่ สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในช่วงฤดูฝนได้กว่า 45,000 ไร่ และฤดูแล้งได้อีกประมาณ 33,200 ไร่ โครงการอ่างเก็บน้ำโป่งขม ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน ความจุกักเก็บ 20 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์ 12,000 ไร่ สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในฤดูฝนได้กว่า 12,000 ไร่ และฤดูแล้งได้อีกประมาณ 5,000 ไร่ ปัจจุบันทั้ง 3 โครงการอยู่ในระหว่างการสำรวจออกแบบ และศึกษาประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้หากได้รับการสนับสนุนงบประมาณ กรมชลประทานจะเร่งดำเนินการให้เป็นไปตามแผน เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์จากโครงการเหล่านี้โดยเร็วต่อไป